กลับสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อ กับวันพระวันศีลพี่น้องเอ้ยมื้อนี้วันออกพรรษา ออกพรรษาแล้วมื้อนี้เฮาก็มีเวียกเฮ็ดหลายแนวพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เออ หลังจากเฮาลงใส่บาตรแล้วเฮาขึ้นมาเฮาก็จะมา เฮ็ดขันหมากเบงพี่น้องซาสมิฮักเฮ็ดได้คู่หนึ่ง เฮ็ดอยู่หน้า <laughs> เพราะว่าใบตองอยู่หน้าก็เลยออกมาเฮ็ดอยู่หน้าพี่น้อง เฮ็ดขันหมากเบง สี่คู่พอได้มื้อนี้เติบหนึ่งอยู่ แล้วขันหมากเบงแล้วก็สิเฮ็ดกระทงพี่น้อง มาลุ้นกันว่ามันสิออกมางามส่ำใด <laughs> กระทงเนาะเทปเนาะตื่นเต้น
แม่มี
เฮาสิมาเฮ็ดกระทงเฮ็ดเพื่อเด็กๆนำ
แม่มี แม่มี
อืมเพราะว่า อันพระแพร่แม่ได้ลูกพระแพร่เสร็จเพราะว่าเด็กๆไป ไปเกี่ยวเขาซอยนะเบาหำ ซอยน้องทรายซอยเบาอบพี่น้องเอ้ย เพิ่นไปเกี่ยวเขาซอยอ้ายเพิ่น สาวไผ่สาวผ้า เกี่ยวเขาซอยอ้าย ก็เลยอัน สิได้มาเฮ็ดอันกระทงให้ซุมเพิ่นแล้วบัดนี้ สิได้เฮ็ดหลายอันอยู่ในกระทงนะอาปื้อก็เฮ็ดเพื่อเด้อสาวจิ้วก็เฮ็ดเพื่อนี่เด้อโอ้ยสิได้จักอันเด้
กระทงมาหลายๆนี่คือบ่เฮ็ดเอง
<laughs> สาวจิ้วก็เฮ็ดเพื่อเตงนี่เด้อคนนั้นน้อยๆก็เอา สาวจิ้วนะ จักสิได้จักอันเลยเด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้บักกล้วย โอ้บักกล้วยเฮาบ่ได้มีหลายเด้อ
ผู้เดียวเฮ็ด ขนาดขนาดอัน เพ่นตึงๆเลยนี่ หาก็ได้คู่เดียวนี่เจ้าหน่อยพ่อใหญ่ก็ออกมาเอา แต่ผู้อยากอันนั้นสาวจิ้วบ่ออกมาเนาะอาปื้อก็ว่าอันเฮ็ดเพื่ออีนาวนี่เด้อ เฮ็ดเพื่อผมว่าสิออกมาเฮ็ดอยู่เราว่าสิ เราว่าสิมาเฮ็ดอัน
เฮ็ดเผื่อบักนม
หาอาปื้อน่ะเราได้แล้ว
เราว่า
ซื้อเด้เด้เมื่อคืนนี่ ยังเด็กน้อยหั้นแหล้วยังเด็กน้อยชุมเฮาหั้นแหล้วบ่ทันมีไผได้จักคน
อาปืนน่ะเราซื้อแล้วเราซื้ออยู่บ้านโพน
เออ
เมื่อวานนี้
จักมันสิเฮ็ดทำได้แหละต้นกล้วยเฮา มีบ่ มีต้นกล้วยต้นอ้อยจักต้น เสียบทูบใส่โลดแหละสิยากเฮ็ดพิสาคันมักเวอันกระทง
เฮ็ดขนมปัง เฮ็ดกระทงอยู่ขนมปัง
เออเอาขนมปังมา แล้วก็เสียบ ใส่โลด
คือในคลิปประกันผ่าน
แห่งสำบายเนาะปลาก็ได้กิน
ปลาก็ได้กินออก
ปลาก็ได้กินพอ เพราะว่าแม่ก็ต้องมาเฮ็ด
อีพ่อเนี่ยเขาเฮ็ดมี
เพราะว่ากระทงนี่ได้ส่ำได้ก็เอา
มีเนี่ย
พี่น้องเอ้ยแต่เราต้องเร่ง เฮ็ดแนวบูชาเราก่อน
อืม
เพราะว่า พ่อใหญ่ก็ต้องเอาไปบูชาสองโมงแล้วก็เอาขึ้นเพื่อนอาจารย์ วันพระ
เนี่ย มันผายใหญ่ที่สุดในโลก
ทำอ่า ขันหมากเบงบูชาในห้องพระเองพี่น้องเอ้ย คันไผบ่อยากเฮ็ดก็ซื้ออ้าวก็มีอยู่คู่ละสิบพัน คู่ละสิบพันกีบ นะจ๊ะ คู่ละเศร้าบาท ตะกี้คู่ละสิบบาทบ่เด้อเขาเจ้าหาบขาย แต่มันบ่ได้ค่าไปยังดอกสิบบาทเดี๋ยวนี้แต่ข้าวเฮ็ดอาปื้อเฮ็ดขายนะคู่ละสิบบาทนั่นเฮ็ดกับยาแกนตะกี้ ติดเลยแม่นบ่พอเตาเจ้านะ ไม่เปียกบ่จัก บ่ คือว่ามันแห้งอยู่เนาะฝนบ่ได้ตกหลายมื้อเลยเนาะ เอามีตัดแม่มาดู
นี่ มี
สบายดีป้าลุงและ
สบายดีป่ะลูก
มื้อมื้อนี้เด้อพี่น้องเอ้ย เป็นร้อนๆอ้าวๆแล้วก็เป็นครึมๆ เป็นจั่งใดบุ เป็นคือฝนสิตกนั่นน่ะ
เออ
ฮะ มันคือเป็นคือเอาใส่เลย
อีพ่อนี่ พ่อนี่
เป็นคือฝนสิตกนั่นนะพี่น้องเอ้ย ตกห้ามเขาเบาห้ามเลยเนาะ
ถ้ามองใจตัวเบานี่
อยากเจอคนจริงใจ ที่แถวนี้
อเมริกา
เด้เส้น อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเอ่ย ถ้ามียกมือหน่อย ชูนิ้วก้อยกับนิ้วชี้ เป็นสัญลักษณ์ว่ารักเดียวใจเดียวพอบ้านคือประกาศวะ เจ้าว่าจะให้ลงไปอันตกแต่งอันเรือไฟบ่จัก
รถไฟโค
มื้อนี้จะมีไหลเรือไฟโคกพี่น้องเอาดอกไม้ไปตกแต่ง
ก็ได้ไล่บ่แม่
ฮะ
ก็ได้ไล่บ่
บ่ได้ไหลลงน้ำเขาเอิ้นว่าไหลอยู่โคก
เอา อ๋อ
เรือไฟโคก จูด ก็เฮ็ดตะเกียงคือกันกับอันเรือไฟน้ำนั่นแหละแต่ว่าบ่ได้เอาลงน้ำ
เฮาสิแห่บ่แม่
บ่ได้เฮ็ใส่เลย เอามา
การเราบอกว่าแห่
เวียนเทียนซื่อๆ เรือไฟก็ตั้งอยู่หม้องเก่ามันนั่นแหละ
ตั้งอยู่หม้องเก่า
เอ้ย เฮาก็เวียนสามรอบแล้วเฮาก็เอาธูปเอาเทียนเฮาน่ะมาปักไว้อยู่ในอันเรือไฟ
แม่
แล้วแล้วก็เอากระทงลงไปปล่อย
แม่ เลขสามน่ะมันดีบ่แม่
อย่ามาขูดแม่แม่ขี้เหนียม หลังแม่สิบาทอะไรเฮ็ดไปเลย แต่สิบ่บาทได้ได้ไหมมาขีดหลังกันมันก็บาดแต่ว่า
บ่แม่นไม้มันเข่า
เขาก็บาดคือกัน
เครือไก่ แม่
ผิวแม่แห้งบาดไว้
เออ เลข เลขสามน่ะมันดีบ่แม่ บ่
ก็ดีบ่หาเด็กยังสิบ่ดี
บ่แม่นเลขสามน่ะดีกว่าหมู่เด้อแม่
เป็นหยังคือดีกว่าหมู่
เอาของของสีกาบก็กาบสามรอบสีเวียนก็เวียนสามรอบ
เสียงฝน อ๋อแม่นความเจ้าเข้าใจเข้าใจเว้าเฮ้ย แม่เกิดก่อนแม่ยังบ่ฮู้ฝนสิมาแล้วเทพปอกแป๊กปอกแป๊กอยู่ เออแม่นความ เข้าใจคิดหมอนี่ เลขสามดีกว่าหมู่ว่าซั่นเฮ็ดหยังกะมีแต่เอาเอาเถื่อเอาสามเถื่อ แม่นความเจ้าเลยอ้ามันคือเม็ดใหญ่แท้เนาะบาดนี้เนาะ ฮะ เฮ็ดคักๆบาดนี้ เฮ็ดฝนตกห้ามเขา
บ๊ายบาย
แท้ๆผมว่าสิเกี่ยววานนี้ ก็ย่านฝนตกเพิ่นว่าเออ มื้อนี้จึงเกี่ยวมื้อนี้เพิ่นแห้งมันออกพรรษาแห้งก็ ตกแล้วสั่งเว้า ผัดมาเกี่ยวมื้อนี้แม่นสาดเนาะ
ออกพรรษาเจ้าบ่มีพายุก็ตก
อืม บ่ได้มีพายุพี่จังนะสิมีลมมีเล็มหยังนี่นะเบิ่งก่อนนี่ ลมก็บ่ได้ลม
น้อง
มีแต่เงียบฮ้อนก็ฮ้อนเงียบเงียบพี่น้องเอ้ย
อืม
โอ้ยไอเทพ
อ๋อ
บ่ดื้อได้ลูกบ่ดื้อนั่งลงนั่งลง มาม่าก็จะน้อยจังกินลูก เพิ่งจะได้สาม กิ่งนี่เองนะจ๊ะพี่น้อง อันใบตองเฮางามมันก็สิงามพี่น้องใบตองขี้ลายมันก็ขี้ลายเด้อพี่น้องเด้อ เรื่องเห็ด อันนี้นะ ใบตองงามก็จะงาม เสียงฝนมาแล้วพี่น้องเลย ฝนจะตกแล้ว แล้วคันหมกเบงแล้วเช้าชุมเมกก็สิไปเฮ็ดกระทงพี่น้อง
ลอยกระทง
รอลุ้นรอติดตาม ว่ากระทงเฮาสิออกมางามส่ำใดพี่น้อง โอ้ยตายแล้ว อันนี้สาวสุนีกำลังเฮ็ดอันคันหมักเบงหากีบพี่น้อง สิเฮ็ดให้พ่อใหญ่ก่อนสาวสุนีนำหลัง โอ้ยพอบางเอ้ยเฮ็ดจะบัดน้อยแต่ดิ น้อยคักน้อยแน่ ตัวนี้อยากเป็นแบบงอๆแน่พี่น้องเอ้ยก็สิออกมาบ่งามปานใด เพราะว่าอันอันนี้งอ มื้อวันพฤหัสก็จะเกี่ยวเขาพี่น้อง เหลืองมาแล้วหมองง่อยก็ง่อยหมองล่มก็ล่มหมองนอนก็นอน มีเบิดทุกรูปแบบพี่น้องเอ้ยปนกับหญ้ากับเครือแน่ก็มี หญ้ากับพ่อหญ้า เบาๆด้วยลูกเบาๆด้วย
เออ
ของแม่เด้อ ซื้อบ่ซื้อนกเขาบ่ ไอ้คนบ่รอบ่ มาขายนกเขา มันคันบ่อยู่บ่เศร้า <laughs> โทรหาแน่เด้อ บ่ได้ร้องจักเทื่อเนาะเพลงนี้นะ จำเบอร์โทรน้องได้บ่ น้องจะเฝ้ารอ อ้ายโทรหา เวลาเลิกงาน มีเรื่องเว้านำ อยากคุยสองคนเท่านั้น ลองดูได้ถืออยู่บ่ วันก่อนที่เราพบกัน คนหลายน้องเว้าบ่ได้ เสียใจแท้เด้ จึงเทใจคบเรื่อยมา เป็นที่ปรึกษา คอยปรับทุกเวลาวุ่นใจ มีเรื่องอยากถาม เก็บไว้นานยังเอาถืออยู่บ่ มันไม่ถูกนะนี่ร้องไม่ถูกนั่นน่ะ อยู่คงสองคนเท่านั้น วันก่อนที่เราพบกันเพลงแต่กี่เนาะ คนหลายน้องบ่ได้ โอ้ยน้อยทีเด้พอบางเลยเฮ็ดให้กะ
เดี๋ยวน้อยมันแหลมเจียบเจียบเจียบจิก
แหลมอยู่แต่ว่า แต่ว่าเขาเฮ็ดใหญ่เติบเด้
นั่นนี่ มีการ
แนวใดกระทงแนวใด เออเอาก้านมันเฮ็ดกระทงก็ได้พ่อ ไปให้พ่อบางเบิ่งไว้ไว้
ไม่ใช่ มาเบิ่งเด้อ
จะว่าง่ายกว่าเอาลำมัน
ก็เสียบเอา
เอาไม้เสียบไม่ต้องเล้าไม้เสียบก้านมันก้านที่เขาตัดออกมานี่นะ
อ๋อมาเสียบลูกชิ้นเนาะ
ไม้เสียบลูกศิษย์อยู่เฮือนพู้น อืม เอาการเอาก้านมันเฮ็ดก็ได้ บ่
อืม
อืม
งามกว่าแล้วเนาะ ง่ายกว่า
เออง่ายกว่าปะจ๊ะ เอาแล้วเสียใบมันใส่ในใดล่ะก็เรียนคือเก่านะ
เออผมก็เรียนกันเฮาก็ปักไปได้คือกัน
อืม
เสียบแล้วเฮาก็เจียนให้มันหมุน
อืม
บ่ยากสมมุติว่าเสียบแล้วก็เอากันนี่เอาถ้วยนี่งม ถ้วยงมแล้วก็ขีดแล้วก็ตัดตามนั้นเราจะหมุนซำใด นี่เนาะ
เขาสิเฮ็ดแบบเหลี่ยมเลยนั่นนะเขาบ่ได้ตัด
บ่เขาก็เจียนคือกัน
เจียนบอกเขาเบิ่งดีๆเทพเบิ่งดู
อืม
เบิ่งให้มันจบดู
น้อยอยู่
บ่แม่นเบิ่งตอนตอนนั้นนั่นหรือเท่านั้นมีเท่านั้น
เออ
อืม
อ้าว ทำไมบอกไม่จบ
เขาบอกไงให้
บ่ให้กระทอยไป
หมูเลี้ยงมัน
อืม เอาก็ก็ก็เจ็บมือ เรียบร้อยไปสองคู่พี่น้อง นี่เด้อ สีมือสุปนีล้วนล้วนขี้มือล้วนล้วน กินข้าวละยัง กำลังเฮ็ดหยังน้ออาย คิดฮอดหลายหลาย หัวใจ ให้โทรมาถาม ว้าวเสร็จแล้วพระเจ้าค่ะ เฮ็ดหยัง นี่ คู่นี้สวยไหมจ้าทุกคน ผู้ใดว่าสวยคอมเมนต์หน่อยเด้อจ้าสวยบ่ค่ะ งามบ่จ้า ฝีมือสุปนีเองจ้า สอง โอ้โห เกือบสิแล้วพี่น้องป้องปาย เสร็จแล้วพี่น้องจ้า สี่คู่ แล้วเป็นที่เรียบร้อย มีแต่ประดับประดา เอาดอกไม้มาใส่บัดนี้พี่น้อง ไปโทรให้พ่อใหญ่ออกมาเอา เสร็จแล้วนะคะ หิวข้าวหิวน้ำย้อน จนเที่ยง ยังเหลืออันกระทงบัดนี้ ยังเหลือกระทง ถ้าใส่ดอกไม้มันสิงามเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้คือมันยังบ่ทันได้ใส่ดอกไม้เนาะ ฝนตกตอนนี้ฟ้าแตกฟ้าฮ้องพี่น้องเอ้ย ถ้าว่าเป็นแนวนั้น เบิ่งแหน่ ตอนนี้ฝนตกทุกคนเลยดินกำลังเปียกนี่แหละ ตกห้ำเขาพ่อนเขา ตกห้ำเขาผู้ใดที่แบบหากะเกี่ยวมื้อนี้น้องชายแหละหากะเกี่ยวมื้อนี้ น้องฟ้าไปซอยอยู่ ฝนห้ำซะ สาวสุพนีก็สิลงมือวันพฤหัสเบิ่งภาพฝนอากาศซะก่อนพี่น้องเอ้ย คันฝนตกก็เกี่ยวเอามือมันซื่อๆ โอเคละพี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อ แรงใจเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้สาวสุพนีก็พา มาเฮ็ดขันหมากเบง งามๆแล้วไปแล้วสี่คู่พี่น้องจ้าเป็นเรียบร้อยเฮาก็สิมาเดี๋ยวไปพักผ่อนกินข้าวซะก่อนพี่น้อง ไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกินข้าวแล้วก็สิมาเฮ็ดอันกระทงนำกันพี่น้องจ้า บ๊ายบาย